ไป คันนี้แหละ
เองมีรถหลายคันจังอะ อันนี้รถไปตั้งแคมป์เหรอ
คันนี้ถึงช้าหน่อยนะ โคตรอึด ดูดิ
เออ
วิ่งวิ่งไม่ถึง 200อะ
อืดจริง ชิลเนาะ รถตั้งแคมป์ที่แท้ทรู
เลี้ยวอย่างยากอะ ยังไม่ได้จูนด้วยคันเนี้ยแม่งบังคับโคตรยากอะ
อืม
เบื่อปืนว่ะ
อืมเบื่อ
มาเล่นไม่ทันอ่ะ เพิ่งมาเล่นไง มันเขาเพิ่งปิดขายไปใช่ปะ
เดี๋ยวมันก็เปิดมา
ปืนปากกาเห็นดูเห็นอยู่ใน Discord อะเพิ่งปิดไป
ใช่น่าจะอีกสักพักนึงเลย
2,000เอง
ใช่
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
2010คน
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนะ
เองไง
ผ่านตั้งหลายรอบเพิ่งเคยเห็น
เองไงไปโหนตรงนั้นอะ
ตอนไหนวะ
<laughs> เห็นตั้งหลายรอบ เพื่อนเองอะหน้าเหมือนเอง
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ถึงกี่โมง ลุงตายยังลุงตายถึงกี่โมงแล้วถึงกี่โมง
ฮะ ไปเรื่อยๆอ่ะไม่ไปเร็วเหมือนเมื่อคืนหรอกเมื่อคืนมัน
ไหนอยู่ตรงไหน
ธุระเยอะ
หนูอยู่ตรง
ไหนอ่ะไหนชื่อนะชื่อหายหมดแล้วอะ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ไหนลุงอ่ะ
อยู่นอกนอก ไม่ อยู่อยู่ตรงบู ยัง
พ่อมึงอะรู้
รูไหนอ่ะ
อยู่แก่ใจ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ข้างบนนี่เหรอ
ข้างบนข้างบนปะลุง
ขับไหมขับไหม
เฮ้อ ลุงกำลังมาอะไรวะ เราอยู่ข้างบนนี่แหละ ข้างข้างล่างน่าจะตุย ตุยปืนอ่ะ มาดิมาลองมาดิ แต่ถ้ามันมีคนมาก็คือซวยนะ
ได้ยินปะ เน็ตปิง
ฮะ
ไม้นี่มันห้ามปั๊มยาใช่ปะ
ทำไม
มันปั๊มยาได้ปะตีแล้วอะ
ได้ปั๊มได้หมดอ่ะ
เนี่ยกดหัวแข็ง
เออวันนี้ทำไมหัวแข็งวะน่ะ
อ๋อ
ข้าเล่นไม่ออกว่ะ เอาดี ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
กาก กากกากกาก
ข้าอ่อนให้ เรียบร้อยมีตีนมา เออเออหัวข้า โอ้ <laughs> ภาพไม่ตรง ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
รีบตายเกินตายตอนไหนยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นมันตีเลย
ข้าตีเอง <laughs> ข้ายังเมียมอยู่ หนวดจัดหนวดจัด เออ อ๋อ เด้งเด้งเด้งตกไหม
ถอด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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นขำ
เอ้ยมึงอ่ะ จกเข็มขัดกูดิมึงอ่ะ
ๆไม่อะ
จกได้ปะ
มันจบได้แต่ไม่จบอะ
ตกไม่ได้ไว้
ไม่จบ
เพลง